เชิญ นายหามะโดยีอิหม่ามประจำมัสยิดบ้านศาลาสอง ได้ทำพิธี
ข้างในของหนูตะโกนหน่อยนะครับ
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานดินไปในการฝัง
กรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานดินฝังศพ จ่าสิบตำรวจธวัชชัยแสงงาม เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูล อย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงใจวิญญาณของจ่าสิบตำรวจธวัชชัยแสงงาม ได้ด้วยประการใด ในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงสุดยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวแสงงาม ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้า และวงศ์ตระกูลสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวแสงงาม
สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านขามเปี้ย อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนพระปริยัติธรรม วิสุทธินพคุณ อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษามัธยมตอนปลาย จากโรงเรียนศรีศาสนวิทยา อำเภอเมืองอุบลราชธานี สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตร บุคคลภายนอกผู้เป็นทหารกองหนุนที่เคยรับราชการในกองประจำการเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนจากศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเก้า อำเภอเมืองยะลา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บรรจุและแต่งตั้งดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบูเกตา
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณายืนขึ้นครับ ขอเรียนเชิญครับ
กองเดยศเอาตรง วัง จะยาอุด ยกอก
واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر له وله ولوالديه ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجدنا. على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
เงินโครงการสนับสนุนช่วยเหลือครอบครัวข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิต